เฮ้ย เดี๋ยวทำไมนี่มันหน้าคุ้นๆกด sub ให้ช่อง Somaaaa ยัง ไม่กดเหรอ กดไลค์ subscribe กระดิ่ง เอาไม่กดเหรอ เอาเอาหาเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว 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 เป็น เป็น เป็นเรื่องแล้ว เป็น เป็นเรื่องแล้ว เป็นเรื่องแล้ว เป็น เป็นเรื่องแล้ว เป็น เป็น เป็นเรื่องแล้ว อืมอืม
วันนี้ในจันถอดกระเป๋าดีกว่า มามู วันนี้เราไปเดินเล่นกันไหมอ่ะเอาสิไปไปนี่ไปเดินเนาะ มาชวนทำไมเนี่ยหนูไม่ ฉันอยากชวน เบา ไม่ได้คิตตี้จะไม่ขี่กันนะโอเคไปเลย อะไรจะมาเนาะนานจัง แอบในห้องแอบในห้องปิดประตูด้วย อุ้ยพี่คิตตี้ไปเลยไหนเนี่ยนานแล้ว หรืออยากออกมาเนี่ย โอ๊ย อุ๊ยเรามาอยู่ที่ไหนกันเนี่ย อีเด็กนี่มันเป็นอะไร สนุกเลยนะน้องหมู อืม เรื่องอะไรสนุกอะจริง นี่ บอลเล่น อ่ะจีแกเลยไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ ก็ได้เสียงอะไรโอ้ยจริงได้เสียงอะไรอ่ะเหมือนคนข้างบ้านคนนั้นเขาพูดว่าโอ๊ย อืมที่เธอไม่ได้ ให้อะ
คลิปนี้สอนให้รู้ว่า คนเรา ย่อมมีพี่น้องและรักพี่น้องให้ดีปิดคลิปซาคิตี้ กดกดปิดกดปิด